อเมร่าสปอร์ตเทคสปอร์ตเทคยังไงชุดแต่งสปอร์ตเทคคือตัวนี้นะครับอเมร่าสปอร์ตเทคปี 2016 ราคาอยู่ 300,000 บาทผ่อนละประมาณ 5,000 ปลาย 6,000 ต้นนะครับแม็ก 15 ยางใหม่ๆกริบกริบดูภายในได้เลยนะ เบาะหนังดำสีดำด้ายแดงนะฮะ เกียร์ออโต้นะฮะวิ่งอยู่ไม่ถึงแสนนะครับดูข้างหลังงามๆสวยๆไปเลยนะฮะเบาะหนังดำด้ายแดงดู ไฟท้ายหล่อๆสปอร์ตเทคนะครับ ชุดแต่งสปอร์ตเทค แค่นี้อ้าวต่อมา มิตซูแอททราจปี 2017 นะครับค่าตัวอยู่ 300,000 ผ่อนประมาณ 6,000 5,000 ปลาย 6,000 ต้นประมาณนี้ค่างวดออกแบบได้แม็ก 15 ยางใหม่ๆกริบกริบดูภายในได้เลยนะครับ มีอะไรบ้าง มัลติฟังก์ชันมีจอเบาะผ้านะครับคร่าวๆของ มิตซู เบาะหลังงามๆนะครับคันนี้ แอททราจมิตซูนะฮะ มาดูเฟียสต้า 5 ประตูปี 2014 เครื่อง 1,500 นะฮะแม็ก 16 หน้าตาหล่อๆนะครับแม็ก 16 ยางใหม่กริบนะครับดูภายในเลยว่ามีอะไรบ้างคันนี้วิ่งแสนต้นๆนะครับ มัลติฟังก์ชันเกียร์ออโต้เบาะหนังแท้ดำด้ายแดงสเปคโรงงานนะครับเบาะหลังดูว่าสวยแค่ไหนใหม่กริบกริบยังไม่มีใครนั่งเลยเพราะว่าเราเพิ่งหุ้มมาใหม่หนังแท้สเปคโรงงานดูฝาท้ายแบบ กว้างกว้างนั่งปิกนิก ชายทะเลได้เลยนะครับประมาณนี้สนใจทักมานะครับต่อมา Mazda 2 ปี 2015 ประตูนะครับเซ็ตช่วงล่างเครื่องพร้อมแม็กยางใหม่มาให้พร้อมเลยดูภายในสวยแค่ไหน ดูได้เลยนะครับ แอร์แบ็ก นะครับมัลติฟังก์ชันไม่มีนะครับระบบไฟฟ้าทั้งหมดเบาะผ้านะครับดูโดยรวมๆเบาะหลัง สวยๆเบาะผ้านะครับ ดูฝาท้าย 5 ประตูคันนี้หล่อๆทะเบียนงามๆนะครับประมาณนี้ต่อไป ดู Mazda 2 ปี 2012 คันนี้ 4 ประตูนะครับ ของเดิมอยู่ครบแม็กเดิมยางสวยๆใหม่ๆดูภายในสวยแค่ไหนดูได้เลยไปแบบด่วนๆเร็วๆระบบไฟฟ้ามัลติฟังก์ชันไม่มีนะครับเบาะหนังดำด้ายแดงสเปคของ เราก็ประมาณนี้นะฮะเบาะข้างหลังยังไม่มีคนนั่งเลยเพราะว่าเราเพิ่งเซ็ตมาใหม่คันนี้4ประตูน้ำไม่เข้าไฟแน่ๆนะเพราะเราเซ็ตทุกอย่างไว้ครบเรียบร้อยแล้วต่อไปเลยเป็น Honda Amaze นะฮะ Amaze เป็น 4 ประตูนะฮะ คันนี้ปี 2014 นะฮะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 300,000 บาทหรือ 290,000 ได้เลย รับเงินกลับบ้าน 10,000 บาท ของเดิมๆ แม็กเดิมๆนะฮะ ดูภายในเดิมๆ เป็นเกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้านะครับ ดูเบาะหลังเป็นไงบ้าง สวยๆ งามๆ นะครับ ภายในสีครีม ดูเดี๋ยวเปิดข้างหลังให้ดูว่ากว้างขวางแค่ไหน รุ่นนี้จะบอกว่ารถเล็กประหยัดน้ำมันความกว้างขวางไม่เท่าไหร่ เราเน้นประหยัดจริงๆครับ เอาต่อไปเป็น Honda City ปี 2015 SV คันนี้เดิมๆ ใส่แต่งสเกิร์ตมาแม็กเดิมๆนะครับ เดิมของ City เลยนะครับ เอาดูภายในเบาะเป็นเบาะผ้า multifunction มีจอด้วยนะครับ เดิมๆเจ้าของเดียวจริงๆ ดูข้างหลังว่าสวยงามแค่ไหนนะครับ เบาะเดิมเบาะผ้านะครับ ดูท้ายกว้างขวางนะฮะซิตี้รุ่นนี้ ท้ายกว้างขวางจริงๆครับ สมกับเป็น Honda City เอาต่อไปเลยครับ Pajero Sport ปี 2010 นะครับ เครื่อง 2005 ดีเซล ราคา 390,000 บาท ไม่แพงอย่างที่คิด แม็ก 17 ยางใหม่ๆนะครับ เซ็ตช่วงล่างของเหลวทุกอย่างเราเซ็ตใหม่หมด มีบันไดตามสไตล์ของเขาภายในงามๆเบาะ multifunction เกียร์ออโต้นะครับ ดูแบบซูมๆกันเลยข้างหลังงามๆสวยๆ มาดูด้านหลังนะครับ แบบรวมๆ สนใจคันนี้ราคา 390,000 ฟรีดาวน์ผ่อนถูกๆไปเลยครับ สนใจทักมาในเพจ Facebook อะไรได้ทุกช่องทางได้เลยครับ ดูความกว้างขวางของเขาแค่ไหนยังไง น็อตไม่มีขยับรับประกันการชนพลิกคว่ำน้ำท่วม ครับ